นี่คือนมโรงเรียน อ่า ในตอนประถมเนี่ย เราอาจจะได้กินนมโรงเรียนกันทุกคนนะ คือผมได้กินครับ คือทุกวันเลย กินแล้วกินเหล้ากินซ้ำอย่างนั้นอ่ะ แต่ถ้าวันไหนคุณไม่ได้กินนมเนี่ย แล้วเก็บใส่ในกระเป๋า แล้วถ้าคุณลืมเอาออกเนี่ย อีกวันหนึ่งมันจะพองขึ้นนะ พูดง่ายๆคือนมบูด เตรียมระเบิดได้ตลอดเวลา ถ้ามันระเบิดแบบตุ้มอย่างเงี้ย คือมันมันเหม็นมากอะเหม็นนมบูดนะ และผมก็ไม่อยากไปเอานมในถังสีน้ำเงินโง่ๆฮะ คือไม่ได้ขี้เกียจหรืออะไรหรอก คือมันแบบ มันเหม็นอะมันเหม็นมาก เปิดออกมาแม่งโคตรเหม็นเลย คือแบบเหม็นขี้งัวขี้ควายอะคือเหม็นแบบ อ่า แหวะ กูไม่อยากมาเอา นมกล่อง นมกล่องเนี่ย ผมจะได้มากินในช่วงตอนปิดเทอมนะ ของตอนประถม ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า ผมนั้นจะได้มาเป็นแบบกล่องลังฮะ ในหนึ่งกล่องลังก็จะมีอยู่หลาย ๆ กล่องเล็กนะ น้ำหนักก็เยอะอยู่ตอนปสองปสามอะถ้ายกได้ก็คือแบบ ฮือฉันแข็งแกร่ง อย่างเงี้ยแหละฮะ คือมาถึงบ้านก็เก็บใส่เตรียมตู้เย็นแล้วฮะ แล้ววิธีกินก็ไม่ธรรมดานะ ผมจะกินกับน้ำแดงเฮลบูบอยฮะ ใช่ปะเฮลบูบอยใช่ปะนั่นแหละ ผสมกันก็เป็นนมชมพูฮะ กินเข้าไปแล้วแบบ โอ้ very good อ่า นี่นักเรียนรู้ไหมว่ากระจกนั้นทำมาจากอะไร
ผมรู้ครับผมรู้ กระจกทำมาจากทรายครับ
โอ้ ถูกต้องเลย เธอนี่เก่งมากเลยนะนี่ อ่า และมีใครรู้ไหมว่าเราต้องเอาทรายไปทำอะไรถึงจะกลายเป็นกระจกได้ครับฮะมีใครรู้ไหม
ผมรู้ครับผมรู้ เราต้องเอาทรายไปเผาถึงจะกลายเป็นกระจกครับ
โอ้ นี่เธอตอบอีกแล้วเหรอ เธอนี่เก่งมากเลยนะ อ่ะ ก็ตามนั้นนะครับ เราต้องเอาทรายไปเผานะ แล้วเธอรู้วิธีการทำกระจกได้ไงเนี่ยฮะ เธอนี่เก่งมากเลยนะ
ผมก็ได้ไปศึกษาข้อมูลวิธีการทำกระจกมาแล้วครับ จริงๆแล้วเราได้เล่นเกมไหมครับมานะ อืม เรานี่มาอัจฉริยะตัวพ่อเลยดิ
อาบน้ำแบบปกติ versus อาบน้ำแบบลูกเสือ อาบน้ำแบบปกติ
อืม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 ช่วงเวลาอาบน้ำนี่มันช่างดีจริงๆอะนะแชมพูนิดหน่อยขอสางหัวหน่อยแล้วกันฮะฮะอืมมันช่างฟินจริงๆเลย
อาบน้ำแบบลูกเสือ ลูกเสือทุกนายครูให้เวลาอาบน้ำสองนาที
อืมทำไมเวลาอาบน้ำกูมันน้อยจังว่ากูจะอาบทันไหมเนี่ยฮะ
โอ้ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีในการอาบน้ำ
โอ้มันจะเร็วไปไหนวะเนี่ยกูยังไม่ทันขันขี้ใครเลยอะไรวะเนี่ย
ไอ้เพี้ยนเราขอยืมขันนายหน่อย
เฮ้ยกูยังอาบไม่เสร็จเลยเพื่อน
ไม้กวาดที่บ้าน versus ไม้กวาดที่โรงเรียน ไม้กวาดที่บ้าน
อืมอีกนิดเดียวบ้านเราก็จะสะอาดขึ้นแล้วนะ อืมสะอาดไร้ฝุ่น
ไม้กวาดที่โรงเรียน
โอ้ มาให้กูเป็นขยุมขยุมกูจะเอาส่วนไหนมันกวาดดีวะเนี่ยไหนเดี๋ยวเราลองกวาดดูสิ อือหือวันนี้มันจะสะอาดให้กูไหมเนี่ย
การเก็บ ขณะที่เรากำลังนั่งเรียนอยู่เนี่ย บางครั้งเราอาจจะเผลอทำปากกาตกลงพื้นก็ได้เว้ย แต่มันก็ตกไปไหนไม่ไกลหรอกก็ตกอยู่ประมาณรอบๆโต๊ะแล้วนั่นแหละ ตอนที่เห็นมันตกอยู่เนี่ย เราจะไม่ลุกออกจากเก้าอี้ กูก็ไม่รู้ว่าทำไมกูถึงไม่ลุก จากนั้นเราก็จะเอื้อมหยิบมัน แต่ก็หยิบไม่ถึงเว้ย ระหว่างที่เราหยิบปากกาไปถึงเนี่ย จังหวะนั้นสมองมีการประมวลผลอย่างอัตโนมัติอย่างรวดเร็วเลยฮะภายในเสี้ยววินาที ว่าเรานั้นต้องใช้ตีนเขี่ยมันเข้ามา เออ เราใช้ตีนเขี่ย บางทีแม่งเอาตีนคีบปากกาขึ้นมาได้ด้วย เขาเรียกว่าความสามารถพิเศษ จากนั้นก็เอามือหยิบมันขึ้นมา เอาวางไว้บนโต๊ะ หลังจากนั้นก็หาว เอามือปิดปาก สรุปกูดมขี้ตีนตัวเอง เครื่องดนตรี อ่า ในตอนเด็กๆเนี่ยเรายังไม่มีเครื่องดนตรีเป็นของตัวเองใช่ไหมแต่ว่าเราจะเล่นดนตรียังไงล่ะ เพราะว่าเรานั้นไม่มีเครื่องดนตรีเป็นของตัวเอง แต่ว่าพลังจินตนาการช่วยคุณได้ โดยที่เราจะสมมุติขึ้นมาว่า อันนี้คือกลอง อันนี้คือกีตาร์ แต่กีตาร์ที่โรงเรียนเนี่ย ส่วนมากหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ฮะ และนี่ก็คือไมโครโฟน เอาจริงๆ อันนี้ไม่ต้องมีก็ได้นะ แค่เอามาถือเฉยๆ และนี่ก็คือวงดนตรี Student Music ตึกตึกแปะ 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 ไอตู้ควาย เปิดเทอมวันแรก โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ โอ้โห ตื่นเต้นจังเลย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ สวัสดีครับ คิดถึงกันไหมเอ่ย ผมรักทุกคนเลยนะครับ ที่เปิดเทอมแล้วเหรอเนี่ยเนี่ยกูยังไม่ตื่นเลย เฮ้ย นาย นี่นายไหวปะเนี่ย ไหวแล้วไหวแล้วนอนมาเต็มอิ่มเลยเพื่อนเออแต่คิดอีกทีขอนอนต่อแล้วกันเพื่อน อ้าวนักเรียน วันนี้ก็พอแค่นี้นะ เฮ้ยเพื่อน หืม เอ้ยวันนี้เรารอดว่ะครูแม่งไม่ทวงการบ้านเว้ย เออจริงด้วยว่ะ กูแม่งยังไม่ได้ทำเลยการบ้านที่สั่งไปเมื่อวานอะสงสัยน่าจะลืมไปแล้วมั้ง ครูคะการบ้านที่สั่งไปเมื่อวานต้องส่งไหมคะ เออใช่ครูลืมไปเลย นักเรียนทุกคนกรุณาเอาการบ้านมาส่งด้วยนะ โอ้โหกูว่ากูจะรอดแล้วนะ ชีวิตกูต้องมาจบเพราะยายผู้หญิงเสียงแปลกๆนี่เลยเนี่ย โอ้โหความทรงจำดีซะด้วย ทัศนศึกษา เอ้ยดูนั่นดินกฟลามิงโก้ละเฮ้ยโคตรสวยเลยสีเขียวสดใส
เฮ้ยนายดูนั่นดิหมีแพนด้าละ
โอ้โหดูหน้ามันดิยิ้มแย้มแจ่มใสเลยทีเดียวเฮ้ยนั่นมันคิงคองนี่นะโคตรเท่ทำท่าทางให้เหมือนคิงคอง เอานักเรียน
เอาครูเรียกละ
วันนี้ครูมีสมุดบันทึกความรู้ให้นักเรียนต้องทำนะกรุณาทำให้เสร็จก่อนกลับบ้านล่ะ
โอ้ไม่น่าพระเจ้านั่นมัน นั่นมันตัวทำลายความสุขของเรานี่นะไม่ไม่เราจะไม่ทำมันเด็ดขาด
สมุดบันทึกความดี ถ้าพูดถึงเรื่องสมุดบันทึกความดีเนี่ยผมคิดว่าทุกคนหลายๆคนน่าจะเคยทำ เพราะว่าอาจารย์สั่งให้ทำคือสั่งทำไมไม่รู้อ่ะมันไม่อยากให้อยู่บ้านเฉยๆอ่ะต้องมีอะไรให้เขียนผมไม่รู้นะว่าสมุดบันทึกความดีของคนอื่นเป็นยังไงแต่สมุดบันทึกความดีของผมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผมแต่งขึ้นมาเองทั้งหมดคนอื่นคนที่ตั้งใจเรียนเขาก็จะเขียนทุกวันทุกวันอ่ะคือผมไม่ไม่เขียนสักวันเลยเว้ยเพราะผมแม่งไม่เคยทำความดีอะไรเลยสมมุติว่าอาจารย์สั่งให้อ่าทำสมุดบันทึกความดีภายในหนึ่งเดือนเนี่ยว่าทำความดีอะไรบ้างนะครับซึ่งทั้งเดือนผมไม่เขียนเพราะผมแม่งไม่มีความดีอะไรเลยแต่พออาจารย์บอกให้ส่งเนี่ยคือผมมีความดีขึ้นมาเต็มเลยฮะความดีที่ผมเขียนลงใส่ไปในสมุดเนี่ยก็จะมีกวาดบ้านกรอกน้ำล้างจานกวาดบ้านกรอกน้ำล้างจานกวาดบ้านกรอกน้ำล้างจานอย่างเงี้ยทั้งสมุดเลยไอ้เหี้ยเวียนว่ายตายเกิดกับสามสิ่งเนี่ย <laughs> ผมเขียนซะเป็นแบบไอ้คนที่ทำสามสิ่งเนี่ยมึงคือโคตรเทพเจ้าของความดีเลยเว้ยทั้งๆที่ในตอนนั้นเนี่ยซื้อน้ำเป็นลังมากินแต่กูก็ยังเขียนว่ากรอกน้ำอยู่ เนี่ยขนาดการบันทึกความดีกูยังแม่งคิดไม่ดีเลยเห็นไหม ก็ตอนเด็กตอนนั้นเราไม่รู้อะว่าการทำความดีมันต้องทำอะไรแบบไหนอะแม่งการล้างจานถูบ้านนี่คือการทำความดีเหรอมันไม่ใช่เว้ยแล้วหนังที่กูดูในตอนนั้นเนี่ยก็คือซูเปอร์แมนกูชอบมากคือมึงจะให้กูทำเหมือนซูเปอร์แมนเหรือแม่งบินไปกอบกู้โลกช่วยผู้คนจากสัตว์ประหลาดเนี่ยกูทำไม่ได้ไงการที่ผมพูดแบบนี้เนี่ยผมไม่ได้หมายความว่าคนเราจะไม่สามารถทำความดีได้นะฮะการทำความดีเนี่ยก็สามารถทำได้แบบหลายๆอย่างเลยนะฮะก็คือ ผมไม่รู้เอาเป็นว่าทำอะไรก็ได้ที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอ่ะเนี่ยแหละดีที่สุดสำหรับผมแล้วนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วครับผมแม่งไม่ได้สาระอะไรจากผมเลยนะครับ <laughs> ก็มีแค่นี้แล้วครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับปู ชุดลูกเสือ ถ้าพูดถึงชุดลูกเสือเนี่ยชุดลูกเสือเป็นเครื่องแต่งกายที่มีอุปกรณ์การแต่งกายเยอะมากเยอะแค่ไหนมาดูกัน ชุดลูกเสือเนี่ยจะประกอบไปด้วยรองเท้านักเรียนคือรองเท้าสีน้ำตาลทั่วไปนะแล้วก็ถุงเท้าลูกเสือถุงเท้าลูกเสือก็จะต้องมีพู่ จากนั้นก็จะมีกางเกงกางเกงนักเรียนทั่วไปนั่นแหละเออแล้วก็จะมีชุดลูกเสือแล้วก็เพิ่มสีสันให้มันโดยการใส่ผ้าพันคอเมื่อมีผ้าพันคอแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีวอกเกิลเท่านั้นยังไม่พอมันก็ต้องมีอินทนูเอามาประดับข้างหัวไหล่เพื่อส้นตีนเลยไม่รู้จากนั้นมันก็ต้องมีหมวกหมวกก็ต้องมีหัวเสือหัวเสือเล็กๆอ่ะแม่งต้องซื้อมาใส่ด้วยยัดเข้จากนั้นเราก็ต้องมีเชือกนะฮะอยู่เคียงข้างกายแล้วก็ไม้งามปะโคตรเยอะคือมึงจะเยอะไปไหนถ้าเป็นไปได้นะสิ่งที่อยากจะเอาออกอันแรกเลยคือผ้าพันคอคือไอตัวนี้มึงเอาออกไปเลยนะไอตัวผ้าพันคอไม่เท่าไหร่เว้ยคือไอบ็อกเกิลเนี่ยคือกูต้องซื้อทุกอาทิตย์อะแม่งไม่หายก็หักแม่งมีอยู่สองอย่างเนี่ยและไอสิ่งต่อไปที่ควรเอาออกอย่างมากเลยนะก็คืออินทนูกับผู้ฮะคือไอสองตัวเนี้ยแม่งใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยเว้ยนอกจากจะเอามาลกหูลกตาเอามาติดหัวไหล่กับอ่าหน้าแข้งกูเนี่ยแม่งแล้วราคาก็ไม่ใช่ถูกๆด้วยนะอย่างไอ้ผู้เนี่ยแม่งคู่ละสามสิบซื้อมาก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรและก็จะมีอาวุธคู่กายของเราฮะนั่นก็คือไม้งามนะครับผมไม้งามหรือไม้พองที่เราเคยใช้กันเนี่ยแม่งกูต้องพกมาโรงเรียนแล้วก็เอามาไว้ที่โรงเรียนพอถึงคาบก็ต้องวิ่งไปเอาพอวิ่งไปเอาเสร็จทำอะไรเข้าคาบปุ๊บเอามารวมกันแค่เนี้ยประโยชน์ของไม้งามอยู่ในคาบก็ไม่ได้เอาไปใช้ทำส้นตีนอะไรเลยแต่ถ้าไม่เอาไปก็จะโดนทำโทษคือเพื่อหรือว่าจริงๆเครื่องแต่งกายของลูกเสือเนี่ยมันอาจจะมีประโยชน์มากก็ได้นะแต่ผมแค่หาไม่เจอเท่านั้นเองนะครับผมถ้าใครรู้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับบ๊ายบายจ้าเฮ้ย ตบยุงที่หน้า อืม นี่เพื่อน มียุงเกาะที่หน้าตรงแก้มข้างขวา ไอสัตว์นั่นมันข้างซ้าย มันบินหนีไปแล้วเพื่อนไม่ทันแล้วโอ้โหกูคบมึงเป็นเพื่อนได้ไงเนี่ย เออก็ก็กูขอโทษได้ไหมล่ะ อืม นี่เพื่อนมึงอยู่เฉยๆนะ อืมมีอะไรเหรอ แล้วมึงตบหน้ากูทำไมเนี่ย พอดีกูเห็นยุงเกาะหน้ามึงอ่ะเพื่อน โอ้โหนี่มันเยี่ยมไปเลยเพื่อนแต่มึงเบาๆหน่อยนะคราวหน้า อืม เอาไอ้สัตว์นี่มึงตบกูทำไมเนี่ย โทษทีเพื่อนพอดีมียุงเกาะหน้ามึง เอาไอ้สัตว์ไม่เห็นมีส้นตีนอะไรเลยนี่มึงตบหัวกูเลย ก็ตะกี้กูเห็นมันมีจริงๆนี่ อืม อืม อืมนี่มึงตบกูทำไมเนี่ย โทษทีเพื่อนพอดีมียุงเกาะหน้า โอ้เยี่ยมไปเลยเพื่อนมึงนี่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลย <laughs> นี่กูหลอกตบมึงนะเนี่ย ความรู้สึกตอนแบกนมโรงเรียนกลับบ้าน ตอนประถม
อืมปิดเทอมแล้วสินะได้นมกลับไปกินที่บ้านด้วยสงสัยต้องแบกกลับบ้านแล้วล่ะ เราต้องยกมันให้ได้เราคือผู้แข็งแกร่ง แม่ครับผมกลับมาแล้ว
อืมกลับมาแล้วเหรอแล้วแบกนมมานี่หนักไหมเนี่ย
เออก็ไม่ได้หนักสักเท่าไหร่นะครับ <laughs> ก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่เออเอาจริงๆหนักมากเลยแม่
เมื่อเพื่อนสนิทไม่ได้มาโรงเรียน
อืม เอ๊ะทำไมมันรู้สึกแปลกๆวะ อืมกินข้าวให้อิ่มแล้วค่อยไปนอนดีกว่า อืมอืมอืมปวดฉี่จังเลยอืม กูรู้แล้วทำไมกูถึงรู้สึกแปลกๆกูเหงานี่เองเออเพื่อนไม่มา
พัดลมเพดาน ทุกคนครับทุกคนเคยรู้สึกกลัวพัดลมเพดานแบบนี้ไหมฮะผมเป็นคนหนึ่งเว้ยที่เคยรู้สึกกลัวพัดลมแบบนี้มากซึ่งเรื่องมันก็เกิดตอนที่ผมอยู่อนุบาลฮะเพราะว่าภายในห้องเนี่ยมันใช้พัดลมเพดานแบบนี้ตัวใหญ่ๆเลยฮะสองตัวและในตอนอนุบาลเนี่ยมันก็จะมีการนอนกลางวันใช่ไหมซึ่งความเป็นเด็กอ่ะมันก็ไม่นอนหรอกมันนอนไม่หลับนะฮะและมันมีอยู่ครั้งหนึ่งฮะที่ผมได้นอนตรงกับพัดลมเลยซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมนอนหงายเว้ยแล้วเราก็ไม่ได้หลับอ่ะเพราะมันนอนไม่หลับไอเราก็นอนจ้องพัดลมไปอย่างนั้นอ่ะจู่ๆแม่งก็คิดเว้ยว่าถ้าไอ้พัดลมเชี่ยเนี่ยมันตกลงมามันต้องปาดหัวทุกคนตายหมดเลยเว้ยซึ่งมันเป็นความคิดที่ปัญญาอ่อนมากเลยเว้ยจริงๆแล้วพัดลมเนี่ยมันไม่ได้คมเหมือนมีดนะฮะและความเร็วมันไม่สามารถตัดหัวคนตายได้เว้ยแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็อันตรายอยู่ดีนะฮะถ้ามันตกลงมาจริงๆอะนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรเกี่ยวกับมันละแต่ก็ไม่ได้ไว้ใจมันอยู่ดีแล้วใครที่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับพัดลมเพดานยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับบ๊ายบายจ้า ความรู้สึกตอนใกล้เปิดเทอม เออ มันมาถึงแล้วสินะเวลาที่เราจะต้องกลับไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่งอะถึงแม้ว่าเราไม่อยากจะไปแต่สุดท้ายก็ต้องไปอะนะ เอาละวันนี้ฉันพร้อมแล้วหกโมงเช้าที่ฉันตื่นมาต้องมีคุณค่าไปกันเลยคิตตี้ อืมถึงแล้วสินะสถานที่ที่น่ากลัวแห่งนี้นะ นี่คิตตี้รออยู่ที่นี่ก่อนนะเดี๋ยวฉันเดินเข้าไปเอง เอออะไรอะ โอ้นี่สินะศัตรูของฉันน่ะถ้าคิดว่าแกแน่แล้วก็เข้ามาดิวะ โอ้นี่น่ะเหรอศัตรูที่แข็งแกร่งนะถ้ามีแค่ตัวเดียวแล้วก็เท่านี้น่ะมันไม่ขนามือฉันหรอก
แกคิดว่าฉันมีคนเดียวงั้นเหรอ
เออหมายความว่ายังไงกันอะถ้าแน่จริงก็เข้ามาเลยดิวะ
ได้เลยเดี๋ยวฉันจัดให้มาเลยพี่น้อง
เออนี่นี่ไม่ได้มีตัวเดียวงั้นเหรอ เอาเลยชิบหายละกูทำไงดีเนี่ยมันมันมากันสี่ตัวเลยเว้ยกูทำไม่ได้กูทำไม่ได้ช่วยกูด้วย นำเสนอหน้าห้อง สวัสดีครับวันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงการขึ้นไปวัดอุณหภูมิบนพระอาทิตย์นะครับผมโดยวิธีการขึ้นไปเนี่ยผมจะสร้างบันไดที่มันสูงสูงนะครับโดยมีสองคนยืนจับขาอยู่ข้างล่างมาให้มันล้มลงมานะครับอย่างที่รู้กันนะครับในตอนกลางวันเนี่ยพระอาทิตย์มันจะร้อนมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราจึงตัดสินใจจะไปในตอนกลางคืนนะครับเพราะมันร้อนน้อยกว่าตอนกลางวันนะครับพอไปถึงแล้วเนี่ยเราจะทำการเอาประหลอดวัดไข้ไปจิ้มพระอาทิตย์เลยนะครับและดูอุณหภูมิที่ได้มานะครับ
วัตถุประสงค์ที่ทำนะครับผมทำเพื่อความบันเทิงนะครับผม
นี่คือเพื่อนที่พยายามนำเสนอให้ผลงานออกมาดีที่สุด
และนี่ก็คือผมผู้มีหน้าที่ถือป้ายอย่างเดียวมันคือหน้าที่ของผมผมต้องทำมันให้ดีที่สุด
นมโรงเรียนถ้าพูดถึงเรื่องนมโรงเรียนเนี่ยผมไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังมีแจกให้ไปกินที่บ้านทุกวันหรือเปล่าจริงๆกินที่โรงเรียนก็ได้แหละไม่ต้องกลับไปกินที่บ้านหรอกเนาะคือตอนประถมเนี่ยผมได้กินทุกวันเลยฮะคือทุกวันจริงๆคือกินจนเบื่อกันไปข้างหนึ่งอ่ะกินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีกไม่รู้อยากให้สูงไปถึงไหนแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีฮะการที่เรากินนมเนี่ยแต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งนะที่ผมเกลียดมากเว้ยนั่นก็คือตู้นมโง่ๆอ่ะผมไม่รู้ว่าโรงเรียนอื่นเขาสีอะไรนะแต่โรงเรียนผมเป็นสีน้ำเงินเว้ยไอ้ตู้หรือถังนมส้นตีนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมอ๋อไม่อยากเข้าใกล้นะผมคือไอ้ตอนปิดเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกแต่ไอ้ตอนเปิดเนี่ยสิ ดูอยู่ไกลๆเนี่ยเหมือนจะเหม็นนะแต่พอเดินเข้าไปใกล้เนี่ย เหม็นเหม็นมันเหม็นเชี่ยๆเลยเว้ยไม่รู้ว่ามันเหม็นอะไรนะมันเหม็นขี้งัวมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพอได้นมมาเนี่ยเราก็จะเอาไปล้างน้ำนะครับผมเพื่อให้กลิ่นมันออกนะปกติเนี่ยคนส่วนมากเขาจะกินที่โรงเรียนกันเลยฮะซึ่งผมก็กินที่โรงเรียนเหมือนกันแต่อาจจะมีบางวันฮะที่ผมคิดอยากจะเอากลับไปกินที่บ้านนะครับก็เลยเก็บใส่กระเป๋าเอาไปกินที่บ้านและชีวิตก็ต้องมาลุ้นว่ากูจะลืมกินมึงหรือเปล่าถ้าหากว่าลืมกินหรือว่าลืมเอาออกเนี่ย
วันถัดมา
แม่งมันจะคือระเบิดเวลานะฮะแม่งมันจะเต่งมากเต่งแบบมึงพร้อมระเบิดแล้วอ่ะพร้อมจะปล่อยนมข้างในออกมาแล้วเว้ย และชีวิตก็ต้องมาลุ้นรอบสองว่ามึงจะระเบิดตอนไหนถ้ายังไม่รีบเอาไปทิ้งถ้ามันระเบิดขึ้นมาเนี่ยคือยัดเข้มึงเหม็นกว่าไอ้ถังส้นตีนนั่นดิคือมึงเหม็นมาโคตรเหม็นเหมือนอ้วกเลยนะแล้วมึงก็จะคิดได้ว่ารู้งี้กูกินตั้งแต่อยู่ที่โรงเรียนดีกว่าไม่น่าเอากลับไปกินที่บ้านแล้วสำหรับใครที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับนมโรงเรียนอะไรอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ตัดจบแบบละครไทยบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับปู